สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดินมี 2 เมนูชายูสุมาฝากค่ะ นี่เลยค่ะ ชาอัญชัญยูสุเลมอนนะคะ และนี่เลยชาเขียวยูสุค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวัตถุดิบที่ใช้กันเลยค่ะ น้ำชาอัญชันสกัดเข้มข้น 90 ml ค่ะ พักไว้ก่อนเลยนะคะ มาทำส่วนผสมของยูสุเลมอนกันค่ะ เริ่มจากน้ำสะอาดนะคะ 60 ml ค่ะ น้ำมะนาวนะคะ 20 ml ค่ะ ไซรัปยูสุนะคะ 30 ml ค่ะ ไซรัปตัวนี้มีเนื้อส้มด้วยนะคะ เทออกให้หมดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำแข็งกันเลยค่ะ ชาอัญชัญยูสุเลมอนนะคะ เริ่มจาก น้ำยูสุค่ะ ยูสุเลมอนนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ตามด้วยน้ำอัญชันเข้มข้นนะคะ 90 ml ค่ะ ปิดฝาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอัญชัญยูสุเลมอนนะคะ ใบชาที่ร้านจะใช้ใบชาเขียวผสม2ตัวนะคะ คือตัวนี้ค่ะ เป็นใบชาของ ดอยชาไทยนะคะ ใช้ที่ 60% ค่ะ และตัวนี้ค่ะ ดอกกาแฟนะคะ ชาเขียวดอกกาแฟ ส่วนผสมที่ 40% ค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมให้ดูค่ะ 60 กรัมนะคะ ดอกกาแฟอีก 40 กรัมค่ะ แล้วก็ผสม รวมกันแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ใบชาเขียวที่เราผสมรวมกัน 2 ตัวนะคะ นำไปสกัดชาเขียว 60 ml ค่ะ มาผสมส่วนของน้ำยูสุค่ะ ใช้น้ำสะอาดนะคะ 100 ml ค่ะ ผสมกับไซรัปยูสุ 30 ml ค่ะ เมนูนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนผสมไม่เยอะเลยค่ะ พร้อมแล้วเราไปใส่น้ำแข็งกันเลยค่ะ เริ่มจากน้ำยูสุนะคะ ที่เราผสมไว้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำแข็งค่ะ ตกแต่งเลมอนนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำชาเขียวสกัดเข้มข้น 60 ml ค่ะ ไม้สีสวยมากเลยค่ะ ปิดฝาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชาเขียวยูสุ ไม้น่าทานมากเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ เริ่มที่ชาเขียวยูสุก่อนเลยค่ะ หอมชามากๆค่ะ แล้วก็ได้รสของส้มยูสุค่ะ อัญชัญยูสุเลมอนกันมั่งค่ะ หอมมะนาว ชาอัญชันก็หอมค่ะ แล้วก็ยังได้รสสัมผัสของเนื้อส้มยูสุด้วยค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ